สวัสดีจ้า วันนี้มีเรื่องราวดีๆ จะมาแชร์ แล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ คือเมื่อวานเนี้ยโทรกลับบ้านไปหาพี่สาว จากพี่สาวที่เคยแบบว่า เจ็บกระดูก เจ็บข้อ เจ็บไหล่ เจ็บกล้ามเนื้อลำเนื้อลำตัวนี่แหละเนาะ เจ็บ แล้วคราวเนี้ย นิดน่ะ ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งแหละถามว่านิดน่ะสนใจแล้วก็ใส่ใจมานานแล้วก็คือว่ามันดี ก็เลยอยากจะลองเรียนรู้พอดีมาเจอพี่คนหนึ่งเนาะ เขาก็เลยแนะนำให้มา แล้วก็นี้พอนิดทานเข้าไปแล้วมันดีไง จากที่เข่านิดน่ะ เวลาขึ้นบันไดไปทำงานชั้นสองอะ เข่านิดน่ะ มันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันเหมือนมีอะไรมาเสียบตรงข้อเข่าเราอะแล้วมันเจ็บแล้วมันเดินขึ้นบันไดไม่ได้ คือณ moment ตอนที่เจ็บอะมันเจ็บจริงๆนะมันไม่ได้เจ็บเล่นๆนะทุกคน คือมันเจ็บหุยทำไมเราไอความคิดเราเนาะก็บอกหุยแก่แล้วว่าอะไรเงี้ย แก่แล้ว โรคภัยนี่คือแบบว่ามันคลาติสจริงๆนะมันได้มาฟรีเลยนะเราไม่ต้องไปเรียกร้องขอมันคือได้มาฟรี แต่ว่าวันหนึ่งนิดได้มาเจอ จะว่าอะไรก็อะไรเนาะนี่ได้มาเจองาดำอันนี้มันไม่มีกล่องนะทุกคน คือกล่องอ่ะ มันอยู่ที่เมืองไทยไม่ได้เอามา คือฝากหลานฝากน้องเข้ามา ก็จะได้แค่กล่องตัวนี้มา กล่องถังเช่า กล่องงาดำเนี่ยคือไม่ได้มา ก็คือไม่ได้มามันได้แต่ถุงมา เพราะว่าด้วยใด ๆ ก็ตามคือฝากเขามาเราต้องใช้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำหนักเนาะมันจะกินน้ำหนักเขาเราก็เอาแค่เห็นไหมกล่องหน้ากล่องหลังฝากเขามาเพื่อที่แบบว่าโดนตรวจจะได้เจอว่ามันนี่มันคืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วพอดีก็เลยบอกว่าพี่สาวเขาเจ็บเขาปวดด้วย ก็เลยให้เขาทานนี่ก็ทานด้วยนะนี่ทานงาดำตอนเย็น แล้วก็ถั่งเช่าตอนเย็นก่อนนอน นิดจะทาน ทานเสร็จ ประมาณ3 วันนี่จะเห็นผลเข่ามันดีขึ้นนะ มันไม่เจ็บ ทุกวันนี้ก็คือดีขึ้นไม่เจ็บเข่า แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือพี่สาวเนาะพี่สาวเขาเจ็บกระดูก เจ็บข้อเจ็บเข่าทุกๆเดือนเขาต้องไปฉีดยา แก้เจ็บข้อเจ็บเข่าเพราะว่าพี่สาวเป็นคนทำงานหนักเขาจะทำงานหนักทำแบบทำงานหนักเลยแหละ นิกก็เลยบอกว่างั้นก็ลองเอาตัวนี้ไปกินงาดำกับถั่งเช่ากินคู่กันตอนเย็นนะ เขาก็กินไปประมาณ หนึ่งกล่องไหมหนึ่งกล่องหรือ10 เม็ดน่ะหนึ่งแผง แผงนึงมันมี30 เม็ดเนาะแผงละ10 เม็ด2 4 6 8 10แผงนึงมี10 เม็ดหนึ่งกล่องมี30 เม็ดก็เลยให้พี่สาวลองกินไป เมื่อวานข่าวดีก็เลยโทรไปถามพี่สาวว่าเป็นไงมั่ง พี่สาวเขาบอกว่า เนี่ยไม่ต้องไปหาหมอฉีดยาไม่ต้องซื้อยาแก้เจ็บข้อเจ็บเข่าเมื่อกี้แล้วนะเฮ้ยเราได้ยินเฮ้ยดีอ่ะคือแบบว่าเราแบบได้ดูแลสุขภาพพี่สาวทั้งที่เราไม่เคยได้อยู่กับเขาเลยแต่เขาเป็นคนเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กดูแลเราตั้งแต่เด็กจนณตอนนี้เขาก็ต้องคอยเป็นห่วงเป็นใยเราเฮ้ยเรามีความรู้สึกว่าเราได้ช่วยพี่สาวดูแลพี่สาวไปในส่วนหนึ่งนะที่เรา มอบสิ่งดีๆให้เขาได้ทานแล้ว คือแบบมันดีใจอะว่าได้ยินจากหูตัวเองว่า เขากินแล้วมันดีขึ้นนะอะไรเงี้ยเขาไม่เจ็บไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปฉีดยาแก้เจ็บแก้ปวดแล้วคือกินตัวนี้แล้วมันดีขึ้นนะเนาะ ก็โอเค แต่ดีขึ้นก็ ต้องขอบคุณมากๆเลยก็เลยจะมาบอกประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะนี่เลยถั่งเช่ากับงาดำเนาะมันจะเป็นแผงอย่างเงี้ยเป็นจะแผงอย่างเงี้ย ถั่งเช่ากับงาดำ1 เม็ดตอนเย็นก่อนนอนเนาะ ปกติแล้วอันนี้จะกิน2 เม็ดงาดำ2 เม็ดถั่งเช่า1 เม็ดก่อนนอน ดีจริงนะ ดีจริงกินเองใช้เองรู้เองแล้วก็พี่สาวให้พี่สาวให้พี่ชายแล้วก็น้องสาวให้เขากินเขาก็บอกว่าดีขึ้นทุกคนก็คือเราได้กินแล้วเราแบบใจฟูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละก็แค่นี้แหละจ้ามาแชร์ประสบการณ์และความรู้นะถ้าใครสนใจก็ทักหลังไมค์ได้นะถ้าสนใจอะไรเงี้ยอยากรู้อะไรเงี้ยก็ถามสอบถามได้นะคะ แค่นี้จ้า